ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องเด็กพึ่งไก่กอขอ channel channel นะครับ ก็ตามจริงไม่มี channel แล้วก็เพราะว่าอันนี้ไง เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะไอ้นี่อะไรนะ เด็กพึ่งไก่เอ้ยเด็กพึ่งไก่กอขอ แล้วก็ ซี เอช นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยไอช่องเด็กกระโปรงคนนั้นมันหายไปไหนแล้วอ่ะช่องของมัน นี่อ่ะ ถ้าทุกคนจะดูคลิปผมฝากไปติดตามผมหน่อยนะคะวิดีโอมีอยู่สามสิบสี่ก็ให้ทุกคนกดไปที่รูปอันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมสอนให้ทุกคนกดไปที่รูปด้านบนขวาสุดนะครับถ้ามันอยู่ด้านล่างก็ให้ทุกคนกดไปในรูปนี้ แล้วก็พอกดไปปุ๊บมันจะมีช่องผมประมาณนี้เนาะก็จะแบบนี้ประมาณนี้สามสิบสี่รายการถ้าจะดูเต็มอ่ะเดี๋ยวถ้าจะดูเต็มถ้าจะดูเต็มนะครับไม่ได้อยากดูแบบนี้ก็เออแต่ที่เหลือไม่เกี่ยวนะเอไอของสามคนเนี้ยไม่เกี่ยวนะแล้วก็ไอพวกนี้ไม่เกี่ยวแต่พี่อุ๋มอิ่มก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันนะคะพี่ลิลลี่ด้วยแล้วก็พี่แปมแล้วก็ บี ที เอส แล้วก็พี่ไข่ตุ๋นนะไม่เกี่ยวนะอันนี้ช่องผมเนาะจะเป็นประมาณนี้สามสิบเอ็ดช่องแต่ถ้าอยากดูช่องเต็มถ้าอยากดูช่องเต็มก็ให้เลื่อนให้เลื่อนมาแบบนี้อ่ะแล้วมันก็จะเป็นแบบช่องเต็มเลยอย่างนี้ประมาณนี้นี่อันนี้เอามารหัสเก่าตู้มันบินไปแล้วมันบินไปแล้วรหัสเก่ามันบินไปแล้วมีคนมาแฮกไอ้ควายใครที่มันมาแฮกรหัสกูมึงช่วยมาเปิดเผยตัวกูหน่อยเดี๋ยวกูจะได้ด่ามึงทั้งคลิปไอ้ควายปัญญาอ่อนสมองควายโอเคนี่นะก็จะเป็นแบบคลิปผมเนาะก็มาดูกันได้นะติดตามหน่อยโอเคนะก็จะมารีวิว YouTube แค่นี้เดี๋ยวไปต่อคลิป Free Fire นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะไปละ